ซีรีส์หนังสั้นแนวตั้งที่โปรโมทชุดไทย เรื่องไทยแม่ทรานยั่วโฮเจียงจืนหลอนซินเลอร์ นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวเป๊ะปังอลังการสุดๆ เรื่องราวมันเริ่มจากนางเอกสาวไทยของเราที่ใจรักความเป็นไทยแบบเกินร้อย วันดีคืนดี ลุกขึ้นมาแต่งชุดไทยห่มสไบสวยฉ่ำมงลง ชนิดที่ว่าใครเดินผ่านต้องเหลียวหลัง แต่มันพีคตรงเจ้าผ้าคลุมลายมังกรสีกรมท่าที่คุณพี่สังเกตเห็นนั่นแหละค่ะ ที่เหน็บอยู่ตรงชายพกอย่างดิบดี ขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่อุปกรณ์ประกอบฉากธรรมดา แต่มันคือตั๋วเครื่องบินชั้น First Class พาข้าม multiverse แบบไม่ต้องง้อวีซ่า จังหวะที่นางเอกกำลังหมุนตัว หรืออาจจะกำลังจัดระเบียบชายพกอยู่ดีๆ วูบเดียวเท่านั้นค่ะ ทะลุมิติจากกรุงเทพไปโผล่กลางดงแม่ทัพจีนโบราณเฉยเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศจีนยุคเก่า ที่ทุกคนใส่ชุดฮั่นฝู รบราฆ่าฟัน หรือกำลังประชุมเครียดๆ อยู่ๆ ก็มีสาวไทยสไบเฉียงสีสดใสโผล่มากลางวง งานนี้ท่านแม่ทัพหนุ่มรูปหล่อของเราถึงกับทำหน้าเลิ่กลั่ก ดาบในมือสั่นระริก ไม่ใช่เพราะกลัวนะคะ แต่เพราะงงตาแตกว่าแม่นางผู้นี้หลุดมาจากสวรรค์ชั้นไหนทำไมแต่งตัวแปลกตาแต่สวยสะกดใจขนาดนี้ จะสั่งทหารจับก็เสียดายความสวย จะเข้าไปจีบก็กลัวคุยไม่รู้เรื่อง ความบันเทิงมันอยู่ตรงการปะทะกันของสองวัฒนธรรมนี่แหละค่ะ นางเอกเราก็ไม่ใช่สาวหวานเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ พอไปถึงนู่นด้วยความโก๊ะกังบวกกับความมั่นใจ นางก็เดินสไบปลิวไสวอวดชาวเมืองจีนให้เขามองตาค้างกันไปเลย เป็นการส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้ true แบบไม่ต้องรอกระทรวงไหนสนับสนุน ช่วงแรก ๆ ท่านแม่ทัพก็คงปวดหัวไม่น้อย เพราะนางเอกเราอาจจะไปสอนชาวจีนไหว้สวยๆ หรือสอนทำส้มตำกลางจวนแม่ทัพก็เป็นได้ แต่พออยู่ไปนานเข้า ความน่ารักและความแสบสันของนางเอกก็เริ่มละลายใจท่านแม่ทัพน้ำแข็งของเรา และที่เลิศที่สุดคือเราจะได้เห็นนางเอกไทยใส่ชุดจีนโบราณด้วยค่ะคุณขี้ จังหวะนี้แหละคือกำไรคนดูสุดๆ เพราะเราจะได้เห็นนักแสดงคนเดียว แต่สวยสับถึงสองวัฒนธรรม เหมือนที่คุณพี่บอกเลยค่ะว่า มันเก๋ตรงที่ไม่ได้เอานักแสดงจีนมาใส่ชุดไทยแบบงงๆ แต่คือนางเอกไทยเรานี่แหละที่ present ความงามของทั้งสองชาติได้ลงตัว พอใส่ชุดไทยก็ดูอ่อนช้อย พอเปลี่ยนมาใส่ชุดจีนลายมังกร หรือชุดคุณหนูในจวน ก็ดูสง่างามไปอีกแบบ เคมีพระนางคือดีงามพระรามแปด ฝ่ายชายก็เข้มขรึมแต่อบอุ่น ฝ่ายหญิงก็สดใสแสบซ่า เป็นคู่กัดที่กัดกันไปกัดกันมา จนเสื้อผ้าหลุดลุ่ย เอ้ย หมายถึงเปลี่ยนชุดไปมาให้เราได้ชมความงามของ costume ต่างๆค่ะค่ะ ส่วนเจ้าผ้าลายมังกรสีกรมท่านั้น น่าสงสัยจริง ๆ ว่าคนออกแบบตั้งใจใส่กิมมิคอะไรไว้ หรือจริง ๆ แล้วเป็นแผนการตลาดขายผ้าถุงลายมังกรกันแน่ๆแซวๆนะคะ แต่คิดสภาพว่าถ้าเรามีผ้าแบบนี้บ้างเหน็บชายพกปุ๊บ ได้ไปเจอท่านแม่ทัพปั๊บ คงขายดีจนโรงงานผลิตไม่ทันแน่ๆ เรื่องนี้เลยกลายเป็นละครที่ไม่ได้ขายแค่ความฟิน แต่ขายความอลังการของงานผ้างานศิลป์ ยิ่งฉากที่นางเอกต้องใช้ชีวิตในจีนด้วยความคิดแบบสาวไทยสมัยใหม่ มันเลยเกิดเรื่องฮาๆแบบอีหยังวะ ในใจท่านแม่ทัพเต็มไปหมด สรุปคือเรื่องนี้ครบรสมากค่ะ ทั้งความฟินของพระนาง ความฮาของวัฒนธรรมที่แตกต่าง และที่สำคัญคืออาหารตาจาก costume ที่จัดเต็มแบบไม่มีกั๊ก ดูเพลินจนลืมเวลา แถมยังทำให้อยากลุกขึ้นมาหยิบชุดไทยใส่เดินห้างเดี๋ยวนี้เลยค่ะ แล้วแอดมินไปสืบสืบมาค่ะ ถ้าจะเมาเรื่อง costume บอกเลยว่าคู่นี้คือมวยถูกคู่ที่สุดใน สาม โลก ถ้าเราเอาเกร็ดไว้เกร็ดน้อยของชุดไทยเราไปเทียบกับชุดจีนโบราณของท่านแม่ทัพ รับรองว่าดูละครสนุกขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เดี๋ยวหนูเล่ารวบตึงแบบต่อเนื่องให้เห็นภาพความปังปนฮาไปเลยนะคะ เริ่มจากความลับของเจ้าชายพก ที่คุณพี่ตาถึงมากที่สังเกตเห็นผ้าที่จับจีบ แล้วห้อยลงมาตรงหน้าท้องนั่นแหละค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงเหมาะจะเป็นที่ซ่อนข้ามมิติ เพราะจริงๆ แล้วมันคือกระเป๋าโดราเอมอนยุคโบราณชัดๆ คำว่าพกในภาษาไทยก็แปลตรงตัวเลยค่ะ ว่ากระเป๋าหรือการเก็บไว้กับตัว ในสมัยก่อนชายพกไม่ได้มีไว้สวยๆ อย่างเดียวนะคะ แต่มันเกิดจากการม้วนปมผ้าโจงกระเบน หรือผ้านุ่งแล้วตลบลงมาเป็นช่องว่าง เอาไว้ใส่ของจุกจิกได้จริง ไม่ว่าจะหมาก พลู เงิน หรือเครื่องรางของขลัง ดังนั้นทฤษฎีข้ามภพที่นางเอกจะเหน็บผ้าคลุมมังกรไว้ตรงนี้คือสมเหตุสมผลที่สุด เพราะมันคือจุดที่สาวไทยโบราณเขาเอาไว้เก็บของมีค่าติดตัว แต่ยุคนี้เราอาจจะเอาไว้แอบเก็บมือถือหรือลิปสติกก็ได้นะคะเนี่ย พอข้ามภพปุ๊บ ความบันเทิงระดับสงครามวัฒนธรรมก็บังเกิดทันที โดยเฉพาะเรื่องสไบเฉียงปะทะคอเสื้อป้ายขวา จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ท่านแม่ทัพปวดหัวที่สุดในเรื่องแน่นอน เพราะเราคือทีมไทย ทีมระบายอากาศ ชุดไทยเราออกแบบมาเพื่อเมืองร้อน การห่มสไบเฉียงเปิดไหล่หนึ่งข้าง คือภูมิปัญญาที่เลิศมาก เย็นสบายแถมโชว์งานผิว glow glow ยิ่งถ้าเป็นสไบสองชั้นแบบชุดไทยจักรพรรดิหรือชุดไทยจักรี ยิ่งดูแพงระยิบ แต่ตัดภาพไปที่จีน วัฒนธรรมเขาเคร่งเรื่องการปกปิดมากค่ะ เสื้อต้องเป็นแบบเจียวหลิง โย่เหริน หรือการป้ายสับเสื้อซ้ายทับขวาเป็นรูปตัววายห้ามป้ายสลับด้านเด็ดขาด เพราะนั่นคือคนตาย และที่สำคัญคือห้ามโชว์ไหล่ ลองนึกภาพฮาๆที่ท่านแม่ทัพ เห็นนางเอกเดินโชว์ไหล่ขาวกลางค่ายทหารจีนสิคะ เขาคงรีบเอาผ้าคลุมมังกรมาห่อตัวนางเอกแทบไม่ทัน นึกว่านางเอกเสื้อขาดหรือยากจน ไม่มีเงินมาตัดแขนเสื้อแน่ๆ แต่ถ้าพูดถึงความคล่องตัวต้องขิงให้ท่านแม่ทัพฟังเลยว่า โจงกระเบนคือชุดพร้อมรบที่แท้ทรูชนิดที่แม่ทัพยังต้องอาย เพราะชุดจีนของแม่ทัพหรือขุนนางมักจะเป็นชุดคลุมยาวลากพื้น ยิ่งยศสูงยิ่งยาว เดินเหินต้องสำรวม แต่โจงกระเบนของสาวไทยเราที่ดัดแปลงมาจากผ้าหยักรั้ง จริง ๆ แล้วมันคือกางเกงชั้นดีนี่เอง แซวขำๆว่าถ้านางเอกต้องวิ่งหนีโจรป่า หรือกระโดดข้ามกำแพง นางเอกเราในชุดโจงกระเบนน่าจะวิ่งไวกว่าท่านแม่ทัพที่มัวแต่สะบัดชายเสื้อคลุมยาวๆแน่นอน เผลอๆนางเอกนี่แหละต้องเป็นคนแบกท่านแม่ทัพหนีด้วยซ้ำ และปิดท้ายด้วยความเก๋ของเรื่องสีกรมท่าที่คุณพี่สงสัย หนูไปค้นมาเพิ่มให้แล้วค่ะ สีนี้ไม่ใช่สีเข้มธรรมดา แต่คือสีผู้ดี ในไทยเราสีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่ามาจากสีย้อมครามธรรมชาติ สมัยก่อนถือเป็นสีที่สุภาพ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือข้าราชการใส่กัน การที่นางเอกเลือกสีนี้ตัดกับสไบสีสด ถือว่าเป็นคนมีรสนิยม รู้จักคู่สีมาตั้งแต่ยุคอยุธยา ส่วนในจีนถ้าผ้าคลุมนั้นเป็นลายมังกรจริง ๆ ปกติมังกรห้ารูปคือของฮ่องเต้ แต่ถ้าเป็นมังกรสี่รูปหรือลายงูใหญ่ บนพื้นสีน้ำเงิน มักจะเป็นชุดของอ๋องหรือขุนนางระดับสูง ดังนั้น ผ้านี้อาจจะไม่ใช่ผ้าธรรมดา แต่อาจจะเป็นราชโองการลับหรือป้ายผ่านทางระดับ วี วี ไอ พี ก็ได้นะคะ นางเอกเราพกของดีติดตัวโดยไม่รู้ตัวซะแล้ว สรุปคือเรื่องนี้เป็นการจับความพริ้วไหวเซ็กซี่เล็กๆของไทย มาเจอกับความเคร่งขรึมมิดชิดของจีนได้อย่างลงตัวที่สุด ดูแล้วนอกจากจะฟินกับเคมีพระนาง ยังได้ภูมิใจกับชุดไทยของเราด้วย ว่าใส่ไปยืนเทียบกับชุดอลังการของชาติไหน เราก็สู้ได้สบายสบายๆสวยสง่าแบบไม่ต้องเยอะสิ่งเลยค่ะ
กระแสตอบรับจากชาวเน็ตหลังจากที่ได้เห็นคอนเซปต์ชุดของเรื่องนี้ บอกเลยว่าแตกแตนมากค่ะคุณพี่ ส่วนใหญ่คอมเมนต์ไปในทิศทางที่ว้าว และภูมิใจแบบตะโกนเลย เพราะแฟนซีรีส์หลายคนบ่นเสียดายมาตลอดเวลาเห็นละครแนวข้ามภพ ที่มักจะให้นางเอกเปลี่ยนไปใส่ชุดจีนทันที จนกลืนไปกับตัวละครอื่น พอเรื่องนี้ชูจุดเด่นว่า ฉันจะใส่สไบเฉียงเดินกลางจวนแม่ทัพ ทุกคนเลยถูกใจสิ่งนี้มาก พากันคอมเมนต์ชื่นชมทีมงานว่าคิดมาดี เป็นการขายซอฟต์พาวเวอร์แบบเนียนๆ ที่ดูแล้วน่าจะปังที่สุด หลายคนถึงกับบอกว่า นี่แหละสิ่งที่รอคอย เพราะอยากเห็น รีแอคชั่นของตัวละครฝั่งจีน ตอนเห็นชุดไทยของเราว่าจะทำหน้าเหวอ หรือตะลึงในความงามขนาดไหน ยิ่งพอรู้ว่าไม่ใช่การจับนักแสดงจีนมาใส่ชุดไทยแบบงงๆ แต่ใช้นางเอกไทยแท้ๆ ใส่ชุดไทยยืนประชันกับแม่ทัพจีนในชุดเกราะหรือชุดขุนนาง แฟนๆ ยิ่งกรี๊ดกราดบอกว่า ภาพมันสวยตะโกนมาก มันมีความคอนทราสต์ที่ลงตัวสุดๆ แบบดอกไม้เมืองร้อนกลางหิมะเมืองหนาว อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ นอกจากความปลื้มปริ่มแล้ว สายฮาก็มากันเพียบเลยนะคะ มีการแซวเรื่องความคล่องตัวเหมือนที่เราคุยกันเป๊ะเลยค่ะ บางคนเม้นว่า นึกภาพน้องนางเอกวิ่งหนีผู้ร้ายด้วยชุดโจงกระเบน ในขณะที่พระเอกชุดรุงรังวิ่งตามไม่ทันแล้วขำรอเลย หรือไม่ก็แซวเรื่องสีชุดว่า นางเอกเราเด่นกระแทกตามาแต่ไกลแน่ ๆ เพราะชุดไทยสีสดใสเวอร์ ส่วนท่านแม่ทัพคุมโทน dark dark ครึมขรึม งานนี้ใครไม่มองให้มันรู้ไป และที่ขาดไม่ได้คือคอมเมนต์เรื่องผ้าลายมังกรที่คุณพี่สังเกตเห็นนั่นแหละค่ะ ชาวเน็ตตาดีหลายคน เริ่มตั้งทฤษฎีสมคบคิดกันแล้วว่า ผ้าผืนนั้นต้องเป็น key item แน่ ๆ บ้างก็แซวว่า หรือน้องจะไปเปิดแผงขายผ้าไทยที่นู่น กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันสนุกสนาน สรุปโดยรวมคือคนดูตื่นเต้นและคาดหวังความแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ทั้งความสวยงามของ costume สองวัฒนธรรม และความน่ารักปนฮาของเนื้อเรื่อง ทุกคนพร้อมใจกันปูเสื่อ รอเชียร์นางเอกไทยให้ไปป่วนหัวใจท่านแม่ทัพกันเต็มที่แล้วค่ะคุณพี่ งานนี้เรตติ้งน่าจะพุ่งกระฉูดแน่นอนค่ะ